สามกระปุก
ต้องเต็มด้วย
เอาอันนี้หอดปลา กระปุกที่ 1 กระปุกที่ 2 กระปุกที่ 3 ค่ะ โอ้ แจ๋วสะเลย เฮ็ดหยังนั่น
กดตัวนี้บ่
ลักหยังเขา <laughs> ลักอีหยังเขา เฮ็ดหยัง ฮะ เรียกเอาตัวแม่บ่ เออ นี่เด้ตัวแม่ นี่เอาบ่ ใส่ ใส่ตากล้องเขามาเบิ่งใกล้ๆ อุ้ย มันน่ะบิน บิน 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 เบิ่งดู เบิ่ง เบิ่ง พุ่นน่ะเต็มเลย เออ เต็ม
เอาสั่นลงมา
ฮะ เอาสั่นลงบ่ ลงบ่ ลงแล้ว อ่ะ ลงแล้ว ลงแล้ว
นั่น บ่ เต็มอยู่
เต็มอยู่ติ เอ้ย เอ้ย เนี่ย หมูก็ไปสอนมาเนี่ย โตหลอนแกกแสกอยู่ นี่ นี่ มาเบิ่งใกล้ๆ มาเบิ่งในนี่ มาเบิ่งในนี่ ใส่เบิ่ง โอ้ย เต็มเลย เบิ่ง เบิ่ง แม่ใหญ่สิเรียกเอาอันตัวแม่ไปป่นนี่เด้อทุกคน ตัวแม่มันจะเป็นข้าง
ๆ โอ้ย ตาย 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 ไปเบิดแล้ว
มันจะเป็นข้างๆ เหลืองๆ อย่างนี้นะจ๊ะ เออ เอาสวิงดันไว้ หลังหาเพิ่นบิน นี่เด้อ ตัวนี้ตัวเมียนะจ๊ะ แล้วทีนี้ นี่แบบนี้จะเป็นตัวเมีย ถ้าตัวหางแหลมๆ แบบนี้จะเป็นตัวผู้ สีข้างจะไม่เหลือง แบบนี้จะเป็นสีข้างเหลืองๆ เอายายแดง เอาถุงมาใส่ แม่ใหญ่แล้วสิเอาตัวแม่ไปป่น ตัวแม่มันก็มันดีปะเนี่ย นี่ อย่าบินนะจ๊ะ พอไป บ่ทันพอป่นบ่ สิป่นเป็นเดือน พอไป
ป่น พอแล้วบ่ ป่นกินผู้เดียว โอ้ย ไม่ สามเที่ยพุ่น
พอแล้ว
สามเที่ยพุ่นว่าหั่นน่ะ
บ่ไทยเอาหนา
ไทย ไทยแล้ว เออ เออ นั่นน่ะ ไป สีวิง สีวิง
มา มาปิด มาปิด
บ่เห็นทาไรอันทักคุบลงมาหั่นเว้ย